เหมือนเดิมครับ จังหวะเข้า combo นี้ยังคงใช้งานได้นะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเอาตัวนาคอสลง rank ใน Season 3ครับ ซึ่งมันยังเป็นการลง rank ใน หมายถึงตัว Season 2หมายถึง rank Season 2คือยังไม่ redown หรือยังไม่ re-rank เองนะครับ แต่ก็มันเป็น patch ของ patch Season 3นะครับ ก็ดูจาก ไอเทมหรืออะไรก็จะเริ่มของ Season 3นะฮะ อันนี้ไม่ใช่คลิปเก่า อันนี้คลิปใหม่นะฮะ ก็ทีมต้องการแทงนะตอนนี้ <laughs> เจอแต่แวนเลยเล่น carry เอง โอเคมา ก็ตอนนี้ผมมากับMAIX Max นะครับ ก็หรือเพื่อนผมนั่นแหละ ก็เขาจะเล่นแทงให้เรานะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอเป็นบัตเตอร์ไฟนะ แล้วก็ทาร่านะ ทาร่าตอนนี้เนี่ย patch นี้นี่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลยนะฮะ ก็ต้องจำเป็นต้องใช้พวกสลิมอะไรอย่างนี้ไปฆ่านะครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเอา นาคอสไปไล่ฆ่าทาร่าน่าจะลำบากน่าจะเจ็บตัวระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้มารอดูว่าเราจะสามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เป็นตาแรกใน Season 3ที่มาเอามาลง rank นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะไอเทมผมก็เป็นเซตนี้นะครับ ก็คือ ที่เอาไว้ทำตอนคลิปไกด์ก็เซตเดิมนะครับ ตอนนี้เปิดเสียงไมค์พูดไม่ได้ ไม่เป็นไรเรา มี FC อยู่อีกฝั่งเลยขอ FC ว่าตอนนี้ขอได้ไหม บักเปิดไมค์ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก บอกเขาว่าดูตรงนี้ให้ด้วย เรื่องของไอ้ delay ของท่าสองที่มันปรับเพิ่มขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ ก็อย่าคิดมากนะฮะ ครับ ครับมาต่อนะผมได้สอนวิธีการฟาร์มไปแล้วนะ ว่ามันฟาร์มยังไงนะครับ สำหรับ ก็วิธีการแก้ไขครับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของไอ้ delay พวกนี้ก็พยายามเดินเอานะครับ ตอนจังหวะที่มันมี delay อะไรพวกนี้นะ มันก็จะช่วยประหยัดวิธีการยิงค้างๆเราได้นะ อย่างน้อยไม่มากก็น้อยนะ ประมาณนี้นะ เอาโดนเพื่อนแย่งเวล ตายแล้ว อันนึงนะ หาตัวบัตเตอร์ไฟก่อนนะ ไฟเพิ่งเคลียร์ตัวของไอ้นั่นเสร็จนะ เขาน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่นะ อันเนี้ย เมื่อกี้แหลกอะไรก็ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะอย่างนั้นก็ยังได้ฮะ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนผมแหลกๆอะไรสักอย่างไว้หน่วงๆฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเล่นได้ฮะ ครับ รู้สึกตอนนี้มันจะหน่วงๆหน่อยๆนะไม่รู้เป็นไรป่ะครับ แต่ก็ไม่ปัญหานะเพราะว่าตัวนาคอสเรามันก็ ปกติตัวมันที่มันเก่งเพราะมันเก่งเพราะมันกระโดดไกลนะไม่ได้เก่งเพราะความว่องไวนะฮะ ตัว damage มันอาจทำได้ช้าลงประมาณเล็กน้อยนะ ส่วนเรื่องการงัดกับหลังก็ยังทำได้ปกตินะเมื่อกี้สึกทำติดไปช็อตหนึ่งเนี่ย โอ้โห สึกมันจะยังไม่ได้นะ แทงก็ตายได้ครับ คือแทงต้นเกมมันยังไม่อึดมากนะฮะแล้วก็ damage แล้วก็มีนะช่วงต้นเกม ครับ ก็ทีนี้ก็ได้เวลาเอาท่าหนึ่งนำแล้วสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยพี่เอาท่าสองนำแรงกว่าตอนนี้ท่าสองโดนเหมือนโดนปรับให้ช้าลงนะครับก็ หันมาท่าหนึ่งกันนะครับ <laughs> เป็นการเรียกลูกค้าวิธีหนึ่งของผมเลยนั่นเองนะแต่รู้สึกเหมือนท่าสองมันจะช้าลงเลยว่ะครับ ไม่ช้าลงหรอกคิดเองอะ มันหน่วงเลยเน็ตผมไม่ดีวะเนี่ย นะครับ สวยครับ อุ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ อือฮึ โห เกินไม่รอดนะ เหมือนเขาจะไม่กล้ามานะเข้ามานี่เราเก็บเขาได้เลยนะ โห นะครับ ดีนะที่เพื่อนเรายังรอดอยู่นะ ก็ไม่ถึงอ่ะ <laughs> ตอนนี้ assist 5นะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยชินกับพวกแอนิเมชันของนาคอสใน patch ใหม่เท่าไหร่นะครับ มันอาจจะต้อง รอเวลาจูนนิดนึง ผมรู้สึกว่าตอนนี้ท่า1จะช้าลงไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่ท่า2นะ ตอนท่า1จังหวะที่2รู้สึกมันจะไม่ได้ warp เหมือนเมื่อก่อนนะ เหมือนต้องเสีย delay เล็กน้อยนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกี่ยวไหมนะ อาจจะคิดเองก็ได้ฮะ ต้องลองสักพักนะ นี่ครับ เหมือนรวนจะดันนะ มา <laughs> ยังคงไม่ได้ลาดนะ รู้สึกมันอะไรก็ช้าๆไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความช้า ปัญหาอยู่ที่จังหวะเข้านะครับ เพราะงั้น ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับ อาจจะผมว่าเรารู้สึกมันอาจจะไม่ได้โหดเวอร์เหมือนเมื่อก่อนละ อาจจะปรับมาให้มันสมดุลมากขึ้นนะหนึ่งเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นข้างบน แต่เราก็จะไม่เรียกว่าอะไร ไม่กระตกกระตากไปช่วยเพื่อนไกลๆ ดันป้อมมาดีกว่าครับ ทำไงก็ได้ครับ รีบดันป้อม เกมนี้เกมมันเกมฟันป้อมนะ โอ้โห รู้สึกเหมือนตอนนี้เวลาใช้ 1-2 ครั้งก็จะช้าลงครับ หรือนิ้วผมช้าไม่รู้นะ นี่ความรู้สึกของคนเล่นล้วนๆฮะ ลาดไม่ถึง <laughs> ตอนนี้ assist 7เลย ไม่ได้มีการลาดอย่างไรเกิดขึ้นแล้ว ก็วิธีการแก้ไขผมว่ามันก็มีวิธีเดียวคือจังหวะที่ใช้ skill 2เสร็จพยายามตีแล้วเดินต่อเดินก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันดูยืนนิ่งๆนะ อันนี้ผมความเห็นส่วนตัวเลยนะครับ นอกจากการใช้ skill ต่อในจังหวะอื่น แล้วก็ลองทำอย่างนี้ไปด้วยน่าจะช่วยได้นะ แต่บัตเตอร์ไฟเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ตังเรานำระดับหนึ่งนะอุ้ยบัตเตอร์ไฟฆ่าได้ เขาอยู่ตรงนั้นนะ เราเห็นแล้ว นะครับ โอเคครับ ยังคงเป็นสาย assist อยู่ครับตอนนี้ ต่อเนื่องครับ เราจะ assist ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าทีมจะชนะเลยก็ว่าได้ assist ขนาดนี้เป็น sup หรือเปล่าเนี่ย นี่มันนาคอใส่ sup นะครับ เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะ อันนี้เก็บ EP นะ สั่งเขาถอยครับเราจะไป หาอย่างอื่นทำกันนะ ดันป้อมก็เป็นอีกหนึ่ง option ของเรานะครับโอเคครับเปิดครับ เอาเฮ้ยยังติดว่า ไม่เป็นไร <laughs> เพื่อรอร้านเรารัวๆเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ทาร่าข้างบนกันหน่อยฮะ รู้สึกจะไม่ดีนะปล่อยทาร่าดันป้อมนะ นะครับวัดของครับวัดของได้นะ ไม่ถึงอะ โอ้ เมื่อกี้ ulti ไม่โดนนะ ulti สึก ulti มันจะวงแคบลงมาเนี่ย สงสัยน่าจะหันผิดด้านไปนะฮะ เมื่อกี้ ulti โดนนี่น่าจะตายชัวร์นะผมว่า damage เยอะกว่านะเยอะกว่าหมายถึงเยอะกว่าของแทงเขาเยอะนะครับ ขอไปดันเลนกันนะเพราะว่า เกมนี้ creep มันเดินช้าไปดันเลนแล้วค่อยกลับมาเอา creep ป่าอย่างทันนะ แต่ตอนนี้มีอาร์มนี่แรงมากครับ patch ใหม่เนี่ย ครับ ยังคงไม่เป็นปัญหากับเรานะสำหรับการเล่น ดูไปดูมามันก็ชะงักหน่อยๆแต่ว่าไม่เยอะนะ ครับ ก็จะฆ่านี่ ต้องเป็นศพที่เราแบบฆ่าตัวเองถึงจะฆ่าได้ ครับ การฆ่าคนตัวเองนี่ยากมากส่วนใหญ่โดนลัด <laughs> ตอนนี้ตีป้อมแรงมากโดดท่าสองมาตีนี่เลือดป้อมหมดเลยนะ ครับมาล้วงกัน เหมือนเดิมนะครับจังหวะเข้า คอมโบนี้คงใช้งานได้นะ ครับ ตอนนี้เกิดมากครับก่อขาดขาด เพื่อนจบมาเรายังไม่จบ คราวนี้จบได้นะถ้าจบจริงอะ โอเคครับ <laughs> เราไม่ได้ MVP นะช็อตนี้ ครับก็เป็น เขาได้ MVP เขาฆ่าไป9ตัวเลยนะครับ 113นี่มันนาคอส assist ชัดๆ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นนาคอสตอนนี้มันขาดไปหน่อยนะขาดไม่หน่อยเยอะเลยนะก็ เอาว่าเอาแค่ดูแค่ step อะไรพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเปิดไอเทมให้ดูกันตามมาตรฐานนะ ก็ไอเทมนาคอสเนี่ยอันนี้ season 3นะคลิปนี้โคตรใหม่ใหม่เฮี้ยๆนะ <laughs> ขอโทษนะแบบบางคำพูดนะผมอาจจะมีคลิปใหม่คลิปเก่าแซมอยู่บ้างจะเขียนบอกว่า season 2อย่าสงสัยนะถ้าอันไหนไม่เขียนว่า season 2อันนั้นคือ patch ใหม่นะครับ โอเคครับก็ใช้ไอเทมเป็นอย่างนี้นะครับก็ spear ครับเอามี arm นะ ประมาณนี้นะครับก็ยังโอเคใช้งานได้นะครับ ส่วน rune ก็เหมือนเดิมตลอดนะคือเวส7ก้อนนะ Onslaught 3ก้อน สีม่วงเป็น Thorn 10ก้อนนะครับ สีเขียวเป็น Dragon Claw 10ก้อนนะ ก็ จากที่เล่นนาครอสมาเนี่ย เล่นนาครอสมาประมาณหลายๆตาแล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันหน่วงฮะหน่วงแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าเน็ตไม่ดีหรือว่าหน่วงเองนะ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมแนะนำตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแต่บางตัวเนี่ยที่ผม ยังคิดเซตไอเทมไม่ออกก็ขอเวลาคิดสักพักนะครับอย่างซานิส อะไรพวกนี้ครับก็คือยังคิดไอเทมไม่ออกครับว่าควรจะใช้ไอเทมแบบไหนดีเพื่อให้มันแบบเข้ากับตัวมันเดี๋ยวขอเวลาทำการบ้านนิดนึงนะครับเพื่อให้มันแบบออกมาเป็นเซตไอเทมที่ใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็สำหรับนาคอสก็เซตนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับที่ผมคลิปไกด์ผมก็เคยแนะไอคลิป อะไรนะ skill 2 bug อย่างนาคอสผมก็เคยกล่าวไว้นะครับว่าอยากปรับเปลี่ยนไอเทมไหนก็ลองปรับดูนะครับจะไม่ออกสายคลิกก็ได้อยู่วันหลังเอามาแนะนำนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ